เจ้านาย
อากุ้ย
ครับ
ดูเหมือนจะไม่ค่อยปกติ
ฟางยี่ถิง คนอยู่ไหน
ฟ่านจันหยุน คุณคงจะโชคไม่ดี เมื่อคืนคุณยังพูดกับผมอย่างชัดเจน แต่คุณแอบส่งคนให้มาช่วยหลี่ถัง
ฟางยี่ถิง คุณกำลังพูดเรื่องอะไรหืมหลี่ถังเหรอ
คุณไม่ต้องมาทำเป็นเสแสร้ง
ผมเสแสร้งเหรอ เป็นของคุณมากกว่า ฟางยี่ถิง ผมมารับคนของผม ไม่ได้มาหาเรื่อง
คนก็แอบช่วยไม่ได้แล้วนายยังจะเอายังไงอีก
ผมรับรองด้วยเกียรติหลี่ถังยังไม่ได้กลับไป
แล้วว่าหลงล่ะ
อาหลงเหรอ อาหลงคนไหน ผมไม่เข้าใจที่คุณพูด
นายส่งคนให้มาเป็นไส้ศึกยังจะมาเสแสร้ง
เออ ฟางยี่ถิง ผมไม่ได้ทำแบบนั้น ความเข้าใจผิดนี้ต้องพูดให้รู้เรื่อง ไม่งั้น เราสองฝ่ายต้องบาดเจ็บ
ไม่ได้ทำจริงเหรอ จันหยุน ฉันเชื่อนายนายเชื่อฉันหลี่ถังมีคนมาช่วยไปแล้ว
อ๋อ
多少勝败尽皆过去。